นี่แหละครับสภาพความร่วมแรงร่วมใจ ของชาว กรุงเทพมหานคร นะครับ เห็นไหมฮะ น้ำเนิ้มอะไรที่เรารับบริจาคมาวันนี้ถึงมือชาวบ้านแล้วครับ วันนี้ถึงมือแน่นอนแล้วนะครับ ผมก็เอามาเองอะไรเองหมดเลย ครับ ถึงมือชาวบ้านจริงๆแล้วนะครับ มีด
หมดแรงนะครับอาจารย์ขึ้นอยู่ด้านบนนะอาจารย์ไม่ได้อุ้มงานนะ
เก้า
มาแล้วเร็ว เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ว่ามีวัฒน์โกยวิดีโอ ผมจะตามไปดูบนรถนะครับบนรถก็ยังมี หลายคนนะครับ
หมดแล้วข้างบนหมดอันเย็น ไก่แล้ว
นี่นะฮะสภาพบนรถของพวกเรา
ไก่แล้วครับเดี๋ยวแถวสุดท้าย ยัง
เร็ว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 เสีย
แรงแรง
เสียไว้ไหม